สวัสดีครับผมก็นี่ก็เป็น วิดีโอ อธิบายวิธีการ export ไฟล์ ตัว dwfx นะครับเพื่อเอาเข้าเพื่อให้ทาง PPSN เนี่ยสามารถเอาไฟล์เนี่ยไปประกบเข้ากับ Naviswork ได้นะครับ ก็ process ก็จะเป็นทุกครั้งที่ฤทธาหรือ Powerline ส่งไฟล์ NWC นะครับ ก็ให้ export ทั้ง NWC แล้วก็ dwfx มาด้วยเลยพร้อมกันนะครับ ลองดูวิธี export นะครับ <coughs> ก็ sheet in the model ครับก็เลือกเฉพาะ เบื้องต้นทาง PPSN นะครับเขาจะ request เฉพาะ plan นะครับ ก็ export เฉพาะ plan นะครับ ส่วนในอนาคตจะ request พวกรูปด้านรูปตัดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขอโทษทีครับ เดี๋ยวให้ดู option นิดหนึ่งเนาะ WF ก็ตั้งค่าก็ไม่ได้ตั้งอะไรนะครับ ไม่ได้ปรับอะไร เอา element property มา up A3 100% size นะครับ เวลาวัดจะได้ ตรงนะครับ ก็ make sure ว่า view แต่ละ view นะครับ โดยเฉพาะแปลนที่จะ export เนี่ยไม่ได้เปิดพวก realistic หรือว่าพวก shaded mode อยู่นะครับ เพราะจะว่าไฟล์จะเดี๋ยวไฟล์มันจะใหญ่นะครับเอาเป็น vector ก็คือ เป็น hidden line ก็พอ information ตัวนี้ก็ ไม่มีอะไร ก็เลือก sheet <coughs> ไปที่ นี้แล้วกัน dwfx อันนี้ก็ ตั้งชื่อไฟล์ สมมตินะครับ arc ก็จะเป็นไฟล์ที่ทาง PPSN ก็สามารถเอาไปประกบใน Naviswork ได้นะครับวัดในแปลนได้ง่าย ก็ element มันจะลิงก์กลับไปกลับมาใน ระหว่างแปลนกับ 3D โมเดล แล้วนะครับแล้วโอเค แล้วก็ ทาง consult นะครับเขาก็จะสามารถ เปิดนี้เพื่อ import เข้ามา อย่างเช่น ผนังชั้นใต้ดิน นะครับ ก็ระวังนะครับระวังพวก annotation ที่เป็น text ลอยๆนะครับ ก็ไม่ควรติดมา ตัวไหนเป็น tag automatic ก็โอเค เราก็จะสามารถมาวัดได้ อะไรอย่างเงี้ย ลอง ประมาณนี้ ก็ข้อดีของมันก็คือมันจะสามารถ switch back กลับไปกลับมาได้ ทำให้ ก็ดูแบบได้ง่ายขึ้น ง่ายๆผนังนี้ สวิตช์กลับไปกลับมาได้ง่าย โอเคครับ